เด็กเขาอยู่ป.3 ทั้งที่อยู่กับวัดนะเพราะเขาน่าจะรู้แต่ความเป็นจริงเข้าพรรษาหมายถึงวันที่พระสงฆ์ อยู่เป็นที่เป็นทางอธิษฐานจิต ไปค้างคืนที่อื่นได้แต่ห้ามเกิน7 คืนหรือคืนที่7มามีวัน3 เดือนแน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นเทียนพรรษา ปกติเทียนมีเยอะแต่ถ้าเราจุดเรา หล่อเราถวายในช่วงพรรษาเรียกว่าเทียนพรรษาของข้ามเดือน7นี้โดยยกถวายก่อนเข้าพรรษา1 เดือน ภาพน้ำฝนหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นในที่ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังปะเมวะเก็บรองเท้าไว้เป็นที่เป็นทางก่อนโยม เป็นที่เป็นทางก่อน ถ้าสวมก็ถือว่าไม่ผิดคุณโยมถือว่าอนุโลมนะ สวมรองเท้าดีกว่าท่านอาจารย์จะว่าดูแล้วเหมาะสมก็รองเท้าก็ไม่ผิด เพื่อความสะดวกสบาย สวมรองเท้าก็ได้ ธูปเทียนดับไม่เป็นไรเอามาแล้วก็ตรงประตูเนาะเป็นยังไง
ได้บังเกิดขึ้น เป็นครั้งแรก พระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระ
ขอทางให้พระคุณเจ้าลงหน่อยนะครับ การเวียนนะครับระวังธูปเทียนกันด้วยนะครับห่างๆกันหน่อยก็ได้นะครับ เดินตาม เดี๋ยวครับเดินตามกันไป ระวังหน่อยนะครับเทียนธูปสำคัญ นะ เราห่างก็ไม่เป็นอะไรนะครับเทียนดับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องจุดต่อก็ได้นะ เราถือเราได้บูชา ระวังเด็กๆหน่อยนะครับ ระวังเด็กๆด้วยนะครับ แล้วที่จะเทศอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปเลย นะครับ นี่นะครับเดินตามไปเทียนดับเป็นไรครับนะไม่ต้องไปให้เข้ามาให้หมดก่อน ข้างนอกเดินตามมาเลยครับเดินตามมาเลย นี่นะครับก็เรียก